หลังตาแผ่นดินกับหลังเรียบ เขาบอกตาแผ่นดินเก๊หลังเรียบแท้โถไอคนทำเก๊จะไปทำมาปั๊มน้ำปั๊มอะไรอ่ะ กูก็ไม่เข้าใจ นะไอหลังเรียบๆก็ไม่ต้องไปก็ต้องไม่ไม่ต้องไปเหนื่อยอยู่แล้วมันจะไปละทำตามเนี่ยปั๊มเพื่อ แท้ทั้งหมดละ หมู่ห้า
อืม
ตำบล ตำบลอะไรนะ ตำบลหนองบัว
การบุรีเหรอ
ก็กูบอกแล้วไอ้แบงค์ว่าเหรียญเนี้ย
อืม
เขาได้จากพ่อเปลี่ยน
คุ้มสุดครับเอาเข้าไป
เรียบร้อยเพราะเงินในหอม
อุ้ย
ไอ้แบงค์ผู้หลิว
โอ้โห รูปรุ่นแรก
เป็นอีกหนึ่งองค์นะ ถามไปอ่ะเผลอๆคนในไลฟ์ผมไม่รู้ที่ไหนด้วย
อือหือ องค์นี้ที่ไหนครับพี่ โอเค องค์นี้ที่ไหนครับพี่พี่
เชื่อป่ะแบงค์รู้ไหมที่ไหน
ที่ไหนพี่
ตอบไม่ได้เอาหูมาให้ดีหน่อย เออ
ใช่แล้วโดนดีดหูแน่เลย เหมือนพระอุตตมะ
นี่ตอบไม่ได้โดนดีถูด้วยเออ
งานเข้าละ งานเข้าละ
เพราะเพราะเป็นของที่ขนาดแบงค์เล่นพระมาร่วมนะจะเจ็ดแปดปีได้ไหม
อืม
ยังไม่รู้เลยเพราะไม่เคยเห็น
พอขอม
โทษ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 
ไม่ใช่
ขีแคปหน้าจอแล้วเขียนใส่หน้าจอไว้
อืม
นะอันนี้คือรูปเหมือนหลวงพ่อสอนวัดทุ่งลาดหญ้า
โอ้โหโคตรเก่งพ่อสอนนะพี่ หลวงพ่อสอนวัดทุ่งลาดหญ้า
นี่นี่นี่นะเมฆสะท้อนพ่อสอนวัดทุ่งลาดหญ้ากาญจนบุรี
สุดประเทศอ่า
แท้ไหม
แท้ไหมครับอันนี้ พ่อสอนเมืองกาญใช่ไหมครับอาจารย์
ถูกต้องถูกต้อง
หล่อแบบหล่อแบบก่อน สองพันห้าร้อย
นี่ครับ แคปหน้าจอไว้ นะฮะแบบนี้ถ้ามีคุณเดินเข้าเมืองกาญเนี่ยคุณได้ตังค์แน่นอน ที่ให้ดูนี่ไม่ได้ขายนะให้ดูไว้ก่อน อ่านี่ผมให้สิทธิ์พี่ ชุดเนี้ยนะ ชุดนี้เอาสองหมื่นหก
ดูหมดนี่เล่นพระเป็นเลย
ชุดนี้เอาสองหมื่นหก
โอ้
ชุดเนี้ยซุปเปอร์คุ้มจึงต้องให้เขารวมกันไปคุ้มหมื่นฟาบาท หมื่นฟาบาทอย่างเงี้ย นี่หมื่นฟาบาทหมื่นฟาบาท เนี่ยหมื่นฟาบาทอย่างเงี้ย
สุดติ้งกระดิ่งแมวเลยเป็นไรเดียวที่มีพระเหมากล้าแบ่งเอาไปให้ใช้
เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยคุ้มแล้วสองหมื่นฟา
ใช่
คือใครที่ปิดพระเหมาผมผมอยากให้คุ้มทุกคน นี่โหระแวกม่าน
อืม
เก้าห้า
สวยจริงพี่อันนี้
เนี่ยอย่างเงี้ยจึงจะโอโอเค
พี่อันนี้จังบอกชุดนี้บันเทิงกว่า
คือชุดที่เขาได้ไปชุดเมื่อกี้มันยังไม่บันเทิงกูสุก
อ่า
บันเทิงไหม
แบ่งขายกำไรบานเลยครับ
นี่ต้องต้องถ้าให้ใจเราอะนะต้องได้ใจเรา
ใจมาใจกลับไม่โกงจริงๆอาจารย์โอ๊ต
พอป้องไปร้าน พอกลวย โหแล้วนี่เก้าห้าบานเลยแบงค์เฮ้ย เอานะ นี่ให้ใจเราต้องได้ใจเรา เอาสบายละหลังจาน โอ้โห บันเทิงเริงลมสยุมภู อืม อย่างนี้ต้องขอโอเคหนักๆพอขาย
ขอโอเค ขอโอเคหนักๆพี่
นี่ เออ ให้ได้แบบนี้ องค์พ่อจตุคามจำปาสัก นี่ต้องแบบนี้ถึงจะถึงจะรักเราชุดไหนที่แบบได้ไปเรามองแหมคนอื่นเขามีกำไรหลายหมื่นนี่มีกำไรไม่ไม่หลายหลายหมื่นเหมือนเขาไม่ได้ เพราะเงินดอนยาหอมวันนี้ออกวัดหลวงบางแพ
อืมขอบคุณครับอาจารย์โอเคมาหนักๆเลยคุ้มสุดพี่สายชน
นี่
ยินดีด้วยค่ะพี่โอชินพี่โอชินบอก
เออ เออถ้าอย่างนี้ผมสบายใจแล้ว
โอ้โห ขอ
พ่อมุ้ย
ขออีกขออีกครับอาจารย์พี่ขอบคุณที่รักกัน
วัดกิ่งแก้ว อ่ะต่อไปใครก็ได้
อ๋อ
อ่าต่อไปใครก็ได้เพราะขอมสมเด็จหลังรูปเหมือน นี่เพราะขันนกกระจาบ มันต้องอย่างเงี้ยมันถึงจะ มันถึงจะสุด
มีชุดแบบอ้าปากค้างไหมครับ
โอ้ยนี่
อ้าปากค้าง
แบงค์
ฮะ ไหนดิ
เนี่ยคุณเห็นปะ
ไหนโอ้ย โอ้
เอาหลังตาแผ่นดินมาให้พี่สิ
หลังตาแผ่นดิน เดี๋ยวนะ เดี๋ยวไปเก็บข้างใน เดี๋ยวเขาเซฟหมดแล้ว
นี่ ถาดเมื่อวานมี
นี่อ่านี่เห็นชัดไหม
พิมพ์เดียวกันไหม
พิมพ์เดียวกัน
พิมพ์เดียวกัน
อืม
หลังตาแผ่นดินกับหลังเรียบ เขาบอกตาแผ่นดินเก๊หลังเรียบแท้โถไอคนทำเก๊จะไปทำมาปั๊มน้ำปั๊มอะไรอ่ะ กูก็ไม่เข้าใจ ไอหลังเรียบๆก็ก็ก็ ถูกป่ะนะไอหลังเรียบๆก็ไม่ต้องไปก็ต้องไม่ไม่ต้องไปเหนื่อยอยู่แล้วมันจะไปละทำตามเนี่ยปั๊มเพื่อ แทนทั้งหมดละ แคปหน้าจอไว้ อ่านะจ๊ะนะจ๊ะอ่า นานๆอันนี้ไม่เกี่ยวนะนี่ก็คือ โหชุดนี้เด็ดอ่ะไปแอด โอ้โห อ้าว
ชุดนี้เท่าไหร่
หนึ่งสองสาม สี่ ห้า แอดมินมั่นใจนะว่าเนี่ย เซตเดียวกันนะ มั่นใจอ่ะ confirm
ใช่เปล่า
ใช่ดิมันเขียนว่าเซตอ่ะมันเขียนว่าเซตอ่ะถ้าเขียนว่าเซตก็แสดงว่าต้องเป็นอันเดียวกัน
ชุดนี้ต้องระดับเจ้าสัว
มา นี่
โอ้โหเท่าไหร่ครับพี่ชุดนี้ โอ้โหเดือดแน่
หุย
อืม ใช่ป่ะพี่
ฮะ
ใช่เปล่า
ไม่ใช่ก็ต้องใช่อ่ะ แค่กล่องแรกก็ ใช่ กล่องเดียวก็
เอาเรื่องแล้ว โอ้
เซตนี้ สี่หมื่นห้าพันบาท
ปูบุญเล่มแดง
โอ้โห พออะไรรู้ไหม สังกระจายปู่บุญวัดกลางบางแก้ว
ทีมนี้ต้องมีหลายๆหมื่น
นี่นี่นี่เมื่อวานก็ได้เหรียญวัดอินไป ดูดิเนี่ยเมื่อวานก็ได้เหรียญวัดอินไป
โอ
ข้นาดในในในหนังสือนี่ยังสวยไม่เท่าเมื่อวานเลย
ใช่โอ้เลนสวยจริง เลนเมื่อวานสวยจัดเลย
พี่พี่พี่ปริเวศได้ไป
ใช่
เมื่อวานเหรียญในหนังสือยังไม่สวยเท่านั้นเลย นี่พิมพ์สังกระจาย ผมถามว่าสังกระจายคือเทพเจ้าแห่งความอุดมสมบูรณ์ แล้วพระปู่บุญน่ะ มีพิมพ์สังกระจายไหม ส่วนมากไม่เจอสังกระจายนะ
อืม
สังกระจายคือพิมพ์นี้นะแล้วสังกระจายที่บอกว่าสังกระจายปู่ทิมแพงๆสังกระจายปู่โต๊ะไปไหมแล้วสังกระจายปู่บุญวัดกลางบางแก้วล่ะ
โอ้ องค์นี้ก็เป็นหมื่นแล้วหลักหมื่นครับปู่บุญวัดกลาง
แคปหน้าจอไว้
คุ้มอีกแล้วครับท่าน
สังกระจายคือพระแห่งความมั่งคั่ง เรียกทรัพย์เรียกโชคเรียกลาภมั่งคั่งนี่อย่างนี้สบายใจไหม
องค์เดียวเกือบได้ทั้งกล่องโอ้โห
เพราะอะไรเพราะในกล่องนี้ไม่ได้มีแค่นี้
อ่า
โอ้นี่ สมเด็จเขียวเหนียวจริงปู่ทองวราชโยธาหลังจานอิติอุนิ ยี่ห้าศตวรรษเลี่ยมเดิมๆ เดี๋ยวนี้เลี่ยมเดิมแบบนี้องค์หนึ่งหลายหลายพันแล้ว
อ่าสนุกอ่ะ
โอ้ ยอดอัฏฐารส แอดมิน
ชูช่วย
นี่มันชุดชุดนี้มันสี่หมื่นทั้งหมดเลย
พิสาพิษกดโอเคมาแล้ว
จริงเหรอ มันบอกว่าจริงก็ต้องจริงอะนะเพราะเป็นคนเก็บพระนะ
สุดๆครับชุดนี้
อันเนี้ยนะพระวัดระฆังนะ เนี่ยพระวัดระฆังอันเนี้ยล้อพิมพ์ของพุทธบาทปิลัน เนี่ย
อืม
เนี่ยไม่พระพุทธโฆษาจารย์เจริญก็ปู่นาค แล้วผงพระผงไข่เจดีย์วัดโบสถ์ นี่กระสุนยิงเจ็ดนัด ไม่เข้าโอ้โหแล้วนี่พิมพ์เล็กหน้าตาเด้งๆ ถ้าเด้งๆแบบนี้แพงเลย ไม่ใช่กล่องเดียวที่พี่ได้ไปเนี่ยไม่ใช่กล่องเดียวนะสี่หมื่นห้าเนี่ย อ่ะ พี่แคปหน้าจอไว้นะ
ถ่ายกล่อง
ดูสิมีอะไรบ้าง สร้างชาติกระไหลทองด้วย บันเทิงเรืองลมตึงโป๊ะ
โอ้
อ๋อ
สร้างชาติกระไหลทองสุดจริงครับหกกล่อง
นี่ดูดิ แล้วก็เขียนชื่อคนที่ได้ไว้ในนี้ด้วย นี่เขาเขียนเขาเขียนชื่อคนที่ได้ว่าชื่อ ผลแก้ว
อือ
อิ่ม หมู่ห้า
อืม
ตำบล ตำบลอะไรนะ ตำบลหนองบัว
การบุรีเหรอ
ก็กูบอกแล้วไอ้แบงค์ว่าเหรียญเนี้ย
อืม
เขาได้จากพ่อเปลี่ยน
อืมเพราะเปลี่ยนบัตรตายใช่ถูกต้อง
ก็ได้มาตอนที่ได้จากในค่ายทหารเนี่ย
อืม เอาเลยเอาเลยปิดนะปิดถาดชาติหนึ่งหมื่นโอ้โห
สุพล สุพลแก้วอิ่มหมู่ห้าตำบลหนองบัว
โห ชัดเจน
โหแล้วเหรียญสร้างชาติกระไหลทองหายากฟุกฟุก โหแล้วนี่
พอเดิมเสกด้วยครับเหรียญนี้
เหรียญนี้พอเปลี่ยนวัดใต้พอเดิม นะ พอจง โอ้ยที่ที่ชุดที่เสกใช้เดียวจีนเสกหมดจัดจงคงอี โอ้ยแล้วแล้วสร้างชาติสวย สวยทุกเหรียญเลยอะ
กระไหลทองไม่มีราคากลางครับ
แต่กระไหลทองสุดจัดอะกี่เหรียญเนี้ย สองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่เหรียญเอาของโอเคอีกรอบ แยกแพ็คได้ดีนะ นี่แค่สองกล่องแกยิ้มแก้มปีแล้วเนี่ย
เออยิ้ม
อ้าว เฮ้ย แอดมินมึงพิมพ์ถูกกว่านี้
โอ้โห
สิบทัศพระเงินองค์ละหมื่นฟ้าพระเล่าไปสามองค์ลงทองด้วย กูจะบ้า
ตาสว่างเลย
สิบทัศเพราะเงินองค์ละหมื่นฟ้าสามองค์ แล้วนี่หลังจานซื้อพิชาชัยสี่ตอนนั้นหมื่นห้า
โอ้โห แอดมินวางงานพี่โอ๊ตแล้ว โอ้
โอ้โหแล้วชุดนี้ถ้าแยกกี่เท่าไหร่เนี่ย
อีกสองกล้องอะ
อีกสองกล้องพี่
สุดจริง คุ้มสุดครับเอาเข้าไป
เรียบร้อยเพราะเงินในหอม
หุย
ไอ้แบงค์ผู้หลิว
โอ้โห รูปรุ่นแรก โหพี่ รูปรุ่นแรกด้วยนี่แพงนะ
โอ้โห พี่พี่ไม่รับพระไหมผมโอนตังค์ให้สามพันค่านั่งดู
โอ้พี่
ลูกปู่อินลูกพ่อเงิน
รูปเอาเงิน เพราะแพ้อีกโอ้โห
วันไรขิงหมื่นฝ่าบาทแล้ว
อืม ยินดีด้วยครับพี่ สุดยอดเลยค่ะชุดนี้
ไอ้แบงค์ลูกพ่อเปิ้ลตอนหนุ่มกูจะบ้า
โอ้โหร้องกันทั้งไลฟ์ อาปากเลยครับ
รูปพ่อเปิ้ลตอนหนุ่ม โหรูปปูหลิวเนี่ยจะหัวใจจะละลายอะ
ได้ราคานี้เพราะแมนซิเสมออาร์เซนอล <laughs> ตาร้อนเผา
โหรูปปูอินหมื่นฝ่าบาทแล้ว รู้ว่าเงินแอคนี้ไม่เคยเห็นเลย ฉลองโบสถ์ศูนย์ห้า
อืม
เอาเข้าไปตรู โอ้ย พอเปิดมาเครียด รูปปูหลิวบานนี้คุณรู้ไหมเนี่ยครั้งแรกในชีวิตผมเจอนะ
อืม
รูปปูหลิวรุ่นแรกบานใหญ่แล้วปั๊มตาเนี่ย ครั้งแรกในชีวิตที่เจอ
ยังแบบยังไม่ได้ตัดไม่ใช่เต็ม ปกติเขาจะตัดใส่ ตัดใส่เล่มเดิม
โอ้โห กล่องสุดท้าย
มีช็อป อือหือ
ไม่ แอดมินผมเขียนว่าเซตแต่ก็คือทั้งหมดเนี่ยสี่หมื่น โอ้ยของขอปูสุก
เกือบเป็นลม
อืม
อือหือพี่
ถ้ากล่องนี้ผมดูก่อนนะต้องมีต้องมีแสนฝ้า
คนขายใจจะขาดครับคนซื้อคุ้ม แต่ละกล่องได้แต่ร้องโอ้โห ประทับใจสุดๆโอ้โหนึกว่ากล่องเดียว ปิดท้ายด้วยมะขามเท่าตั้งใจให้หลุดหรือเปล่าอาจารย์น่ารักสุดๆครับ
ตั้งใจมาก
กัดฟันพูด
อ่ะตั้งใจมาก
แอดมินโดนเงินไหมชุดนี้เกินแสนไปแล้วแฟดปลาทอง
โอ้ย รู้เรื่อง ขัดฟัน
ไม่รักอาจารย์โอ๊ตจะไปรักใครแบบนี้เอาอีกเอาอีก
อ่ะ เก็บหนังสือก่อนลูก คนแล้วไม่ใช่เป็นพระรูปเพราะเงินนะอย่างนั้นนะหาไม่ได้เลย
ใช่
คือรูปถ่ายชุดเนี้ย ก็จะเอารูปถ่ายนะ
อืม
สั่งช่างภาพถ่ายภาพพี่หน่อย
ขอแบ่งกล่องปูสุกสองหมื่นสนั่นบ้านสนั่นเมือง กล้าให้ใจมากเดี๋ยวฟันแตกครับอาจารย์นับถือใจครับ
เอา สองหมื่นห้า เอาให้เข้าไปเนาะ
อืม เท่าไหร่พี่
โหแล้วพระเต็มป่องเลยเอา เอาสามหมื่นเอา
เอาสามหมื่นครับ พี่พี่ท่านใดรับพิมพ์ปิดแล้วตามด้วยสามหมื่นโหดแน่ๆชุดนี้ กองยาชาวบ้าน ยอมรับเลยครับชุดนี้โหดจริงพิมพ์ปิดแล้วตามด้วยสามหมื่นนะพี่โอ้โห แอดมินวางงานชัวร์ครับอาจารย์ ยาดมมาเลย
คือเหมือนกับว่าผมเป็นเซียนพระแล้วผมใช้ความรู้ความสามารถของผมไปหาพระมาให้พี่ๆอ่ะ ผมใส่ไข่ปลาไปแล้วยัง ไข่ปลาขึ้นแล้วไหม
ขึ้นแล้ว ยิ่งกว่าถูกรางวัลที่หนึ่งครับยาดมมาเลย
ไข่ปลาขึ้นแล้วไหม
ขึ้นแล้ว สุดจัดประหลัดบอก
ขึ้นแล้วก็ได้เหลือเป็นของผมบ้าง นี่ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราพรุ่งนี้เรามาคุยเรื่องมะกล่องนี้กัน พอเปาะพระแก้วพอสายกระโจม แหวนปูทวดเจ้าคุณนอ แหม่
อาจารย์ยังไม่ได้นับเลย
นับแล้ว บางไกล
โอ้โห
อาแอดมินไปเอาอันนี้นะ นี่แอดมินไปเอาเนี้ยนะ ปู่ทวด เรียงใส่ ถาดเปล่าๆใบหนึ่ง เอาไว้ให้พรุ่งนี้มีถาดว่างไหม ห้องนู้นมีไหมเนี่ยเอาเนี่ยไปแกะแล้วก็เรียงให้เต็มถาดอลังการงานสร้าง มันเป็นอะไรที่แบบว่า
ปู่ทวดเยอะมาก
จะได้เหลือเป็นของเราบ้างอือหือยี่ห้าศตวรรษ วัดพระ
แบ่ง แบ่งไหมครับปู่ทวด
หา
แบ่งไหมครับปู่ทวด
คือแบบเนี้ยเวลาอยู่ในถุงอ่ะเพื่อนๆก็จะดูว่าเป็นกองเป็นอะไรไปโหสัตว์ ถ้าเจอพรมวัสตโกเนี่ยถ้าตูดมีจานนี่ แต่หมื่นนะ นี่ไม่มีจานถ้ามีถ้าเจอมีจานนี่แตะหมื่น
ราคายี่ห้า
หา
ราคายี่ห้าศตวรรษ
ชุดชุดชุดเนี้ยเหลือเป็นของผมหนึ่งองค์ หนึ่งหนึ่งชุดวันนี้ พอแล้ว
แบ่งมาแบ่งมา
ยังไปเดี๋ยว
กำลังมัน
ไปเลี้ยงใส่ถุง